Toyjoy USA นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็คงหนีไม่พ้นเป็นคลิปของสัตว์ที่อยู่แถวๆบ้านนะคะ กวางนะคะ ก็ถ้ายังไงก็ลองชมดูนะคะ ชีวิตของสัตว์ป่าแถวๆนี้ Rockaway Beach Oregon นะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะมีกวางออกมาเยอะมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นครอบครัวนะคะ ตัวหนึ่งก็จะมีลูกมาสองตัว บางตัวก็มีลูกมาตัวหนึ่งนะคะ แต่คนละครอบครัวกัน แต่ก็ไม่แน่ใจก็คิดว่าเขาคงอยู่ด้วยกันน่ะนะคะ แต่ก็เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ก็คือจะต้อง เอ่อ หมายถึงว่าแย่งกันหรือไม่ก็ เอ่อจะให้ลูกของตัวเข้ามากินนะคะ ก็มีการไล่กันนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแม่มีลูกสองตัวนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็พยายามที่จะเข้ามาใช้เทิร์นของตัวเองที่จะถึงเวลาได้ทานบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวลองชมดูนะคะ กวางจะออกมาเยอะมากเลยจาก ป่าด้านหลัง
Be nice. Be nice,
นะคะโอเคนะคะ
okay? Be nice to the baby. Huh? Huh, Pookie?
Hi, Spooky. Hi, Spooky. Hi, Spooky.
สังเกตแล้วนะคะว่าด้านหลังนะเป็นป่านะคะ ตอนนี้ก็กวางก็จะเริ่มเดินออกมาใช้สิทธิ์ในการทานอาหารแล้ว สะดวกมากเลยนะคะ หน้าบ้านก็ตรงกับป่าซึ่งมีทางที่เป็นทางหนึ่ง ซึ่งกวางเขาจะจะเดินออกเข้าออกประจำนะคะ อันนี้ตรงทางหนึ่งเนี่ยก็มันจะตรงกับหน้าบ้านพอดีเลย เราก็จะถ้าเรามานั่งหน้าบ้านแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นกวางเนี่ยเดินออกมาได้นะคะ แล้วก็กลับเข้าไปในป่าเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็มีรถขับสวนทางมาอาจจะทำให้ตกใจวิ่งหนีนิดหน่อยนะคะ แต่ก็กลับออกมาเหมือนเดิม อันนั้นนะคะ เป็นตู้ไปรษณีย์ซึ่งด้านหลังเนี่ยมันเป็นที่ที่กวางเดินออกมาเมื่อสมัยก่อนที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ มันเป็นช่องทางเล็กๆนะคะ เป็นเหมือนโพรง คราวนี้ก็เลย เอ่อ ไปตัดเอาแบล็คเบอร์รี่ออกหน่อยนึง เพื่อทำให้กว้างขึ้นนะคะ เขาก็จะเดินเดินเข้าเดินออกสะดวกมากขึ้น โอเคค่ะ งั้นก็เชิญชมต่อเลยนะคะโอ้ย ตอนนี้นะคะ ออกมาเยอะมากเลย หลายครอบครัวมาก ก็ไม่ทราบว่าเขาจะแบ่งปันกันยังไง ก็จะไม่เข้าไปยุ่งนะคะ จะปล่อยให้เขา เอ่อ จัดสรรปันส่วนกันเองนะคะ ขอ
Hey.
ก็ลองดูนะคะ เยอะมากเลยนะคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวเท่าที่เห็นนะคะ ที่นับได้ เยอะมากๆเลย ตีกันใหญ่เลย โอ้ย มีลูกๆเป็นแบมบี้น่ารักจังเลย นี่ก็ยังทยอยออกมาจากป่าข้างหลังนั้นนะคะ ดูเดินออกมาจากข้างหลังนั้นอีก โอ้ยวันนี้ดีใจมากเลย โชคดีมากเลย วันนี้ที่เขามารวมตัวกันออกมาแบบเยอะที่สุดเท่าที่อยู่ที่บ้านหลังนี้มานะคะ วันนี้เป็นวันที่มีกวางออกมามาก มากที่สุดเลยนะคะ ดีใจ ลองดูนะคะ
Pet me. Pet me. Is Twinkie? Are those Twinkie? God, you're grown. Somebody coming out, honey?
เป็นนั้นว่าจบลงไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ อ่า เป็นของพวกน้องกวางทั้งหลายนะคะ ก็หวังว่าคงจะ enjoy อ่า ดูคลิปนี้นะคะ ที่มีกวางเยอะที่สุดเท่าที่ถ่ายมา แล้วก็เท่าที่อยู่ที่นี่มานะคะ น่ารักมากเลย ดูตัวนี้สิคะ ตาป้องแบ๊ว ตาเขาใหญ่มากเลยนะคะ กวางพวกนี้ ก็จะมี ส่วนใหญ่แล้วกวางแถวนี้จะเป็น black tail นะคะ ก็คือหางสีดำ แต่ว่าสังเกตดูแล้วเนี่ยเขา black tail ก็จริงแต่หูนะคะ อย่างอันเนี้ยหูจะสั้น เหมือนคล้ายๆใบโพ จะกว้างแล้วก็สั้น แต่บางตัวเนี่ยจะหูยาวอย่างสองตัวนี้นะคะ หูจะแบบว่าสูงนะคะ ยาว แล้วก็มีขนอยู่ข้างในเยอะมาก เยอะกว่าอีกชนิดหนึ่ง ก็คือมันเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกกวางเนี่ย อย่างอันนี้ก็หูยาวนะคะ ลูกกวางเนี่ยยังมีดอทเป็นสีขาวอยู่ เป็นจุดขาวเนี่ย เพราะว่าเขา เอ่อ protect ตัวเองนะคะ เพราะเขายังเล็กอยู่ แต่หน้าหนาวที่จะถึงนี้เนี่ย เขาก็จะผลัดขน ไอ้จุดจุดขาวๆอันเนี้ยก็จะหายไป มันอยู่ตรงผิวขนน่ะนะคะ มันก็จะหายไปแล้วก็จะกลายเป็นสีล้วนๆนะคะ เหมือนอย่างตัวที่โตขึ้นมา กวางตัวเมียเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่อ่านนะคะ ดูเนี่ยเขาจะอยู่กับแม่เขาเนี่ยไปหลายปีเหมือนกันนะคะ อาจจะ สามสี่ ปีหรือตลอดไปก็ได้ นอกจากว่าเขาจะไปมีครอบครัวของเขา ส่วนตัวผู้นะคะจะอยู่กับแม่เนี่ยประมาณปี ปีกว่า แล้วเขาก็จะไป ตามทางของเขานะคะ ตัวเนี้ยชอบจ้องนะคะ เดินมาแล้วก็มาจ้อง ส่วนตัวนี้ก็มานอนดู วันนั้นเรานั่งอยู่หน้าบ้านเขาก็มานอนดู ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยรูปของสปุกกี้กับลูกๆเขานะคะ ก็ให้เห็นชัดๆ เขาจะสวยมากเลยตัวนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ Toyjoy USA ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ